ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาพนม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกระบี่ ภายใต้การบริหารงานโดยนางภาริดาราชชำรอง ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเขาพนม การดำเนินงานประจำเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเขาพนม รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ทั้งการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในชุมชนหมู่บ้าน โดยเน้นการใช้โซเชียลมีเดียในการประชาสัมพันธ์ เพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก รวดเร็วและสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ตรวจกระดาษคำตอบ การวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้จังหวัดสงขลา วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ลงพื้นที่สำรวจและรายงานข้อมูลเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษา Zero Dropout จำนวน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน เป็นการลงพื้นที่ไปพบกับผู้นำชุมชนเพื่อสำรวจโดยมีสาเหตุหลักจากปัญหาจากครอบครัวเด็กและเยาวชนขาดแรงจูงใจในการเรียน สกรระดับอำเภอเขาพนมได้รับรางวัลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับดีเด่นจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สกรระดับอำเภอเขาพนมจัดโครงการการจัดทำข้อมูลในระบบเขาพนม Learning เพื่อพัฒนาช่องทางการเรียนรู้รูปแบบดิจิทัลสำหรับนักศึกษาและเพื่อให้ครูและบุคลากรมีทักษะด้านเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมสอนทำริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัย แจกจ่ายให้กับประชาชน เพื่อถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โชว์วัวหน่อยค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาพนม จัดตั้งมุมหนังสือ ณ ร้านกาแฟสดตำบลเขาพนม เพื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ประชาชน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอเขาพนม เป็นวิทยากรจิตอาสาในกิจกรรมพชกระบี่ บริการย้อมผ้าสีดำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโพเลื่อนหมู่ที่สอง ตำบลเขาพนม งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกรระดับอำเภอเขาพนม เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการครู ครูศูนย์การเรียนรู้ บุคลากรทางการศึกษา ร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อกำกับติดตาม การจัดกิจกรรมตามที่ได้รับมอบหมาย และเพื่อวางแผนการดำเนินงานในเดือนต่อไป วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่ มอบเกียรติบัตรให้กับสสปชตดีเด่น สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลเขาพนม ตำบลเขาดิน และตำบลพรุเตียว วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเขาพนม แนะนำการใช้แอปพลิเคชันของรัฐบาล เพื่ออำนวยความสะดวกของประชาชน ให้เข้าถึงบริการภาครัฐอย่างสะดวก รวดเร็ว และเน้นย้ำในการสร้างความตระหนักรู้และความเชื่อมั่นในการใช้เทคโนโลยีของภาครัฐ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าราชการครูและครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชสิงห์ อำเภอเขาพนม วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเขาพนม จัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวายเป็นราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเดินขบวนแห่เครื่องพระกฐินพระราชทานของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนอิสรานุสรณ์ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางฟาริดา ราชชำรอง ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอเขาพนม เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชสิงห์ อำเภอเขาพนม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาพนม ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สกรระดับอำเภอเขาพนม ขอบคุณค่ะ